สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube ทีมงานมหาเฮงพี่น้องเด้อสาวเจี๊ยบพาเฮงบ่าวอีสานพาเฮงมหาเฮงพามวลนะเดี๋ยวปรับจอกล้องของกล้องหลายตัวพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิว่าเห็นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะไม่เห็นนะมหาเฮงมวลซืนคลิปนี้ตามแนวทางผู้ใดแหละแอดมินเจี๊ยบตามแนวทางพระอาจารย์รัฐธรรมนูญมึงพี่น้องเขาคักคักแต่ไม่มีคนเห็นนะนี่แตกมาหลายงวดแล้วพี่น้องพระอาจารย์รัฐธรรมนูญปู่ชีปะขาวหลายท่านหลายคนกันข่อยเห็นอยู่ข่อยเห็นอยู่ดอกแอดมินเจี๊ยบแต่ว่าข่อยบ่มักก็เลยเคลียร์ผ่านเขามาหลายงวดแล้วพี่น้องนี่นะตามชุดนี้เลยพี่น้องเด้อตามชุดนี้นะคะ85เข้าเต็มๆเลยนะคะนี่เห็นว่า85ตรงๆว่าต้องกลับตัวเดียวก็เข้า5นะเข้า5เห็นว่าพี่น้องนะคลิปนี้แอดมินเจี๊ยบสิพามาตามแนวทางของปู่ชีปะขาวนี่แหละเพิ่นให้มาแล้วนะก่อนสิไปเมืองแนวทางพี่น้องกะอย่าลืมนะคะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับผู้ที่ให้แนวทางกับทางช่องของมาเนาะค่ะเนาะทุกๆตัวเลขก็มีเขามีหลุดแต่ว่าผู้ใดที่มักตามโอ้งบหน่อยดอกแอดมินเจี๊ยบข่อยตามพระอาจารย์รัฐธรรมนูญข่อยตามปู่ชีปะขาวดอกกับพิจารณาเมืองเอานะใส่วิจารณญาณในการรับชมมีเขามีหลุดแต่ว่าวันที่30ที่จะถึงนี่นะแนวทางวันที่30ธันวาคม2566นี่พระอาจารย์ให้มาเม็ดเดียวเลยพี่น้องแอดมินเจี๊ยบกับบ่รู้ว่าโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นจะมีแนวทางชุด3ตัวมาให้ไหมหรือว่ามีแค่นี้จังไดก็จังค่อยรอติดตามไปนำกันพี่น้องเห็นคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเพราะว่าคลิปมันมีหน่อยเดี๋ยว FC สิบ่เห็นเดี๋ยวสิว่าแอดมินเจี๊ยบจดลงให้ไปจดตามให้ไปของพระอาจารย์รัฐธรรมนูญเนาะค่ะเนาะบางที่แอดมินเจี๊ยบก็บ่ได้ย้ำคลิปเด้อพี่น้องเด้อนะหลายท่านหลายคนก็บ่เห็นเห็นคลิปแล้วนี่ก็อันเห็นแล้วก็ฟ้าวกดแชร์ไว้พี่น้อง เอาไปจดแนวทางไปเสี่ยงไว้ เพื่อมีโชคมีหมานำกันนะ สำหรับวันที่ 30 นี้พระอาจารย์ปล่อยเน้นๆ เพิ่นว่าเอาแคนๆ เอาแคนๆ ให้ว่าปล่อยสอง จับคู่ออกมาแค่หนึ่งชุดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไปกลับนำพี่น้องเอฟซี อาจสิมักหรือบ่มัก บ่มักกะต้องได้เอาละพี่น้อง เพราะว่าแนวทางเพิ่นบ่หลาย เห็นบ่ 85 นี่ 85 นี่ เข้าเต็มๆ แต่ว่าคนบ่เบิ่งคลิปนะพี่น้องเนาะ บ่เห็น นี่ล่ะ ดังนั้นบ่อยากพลาดก็ให้เห็นคลิปแล้วก็กดแชร์ไปจักหน่อย เดี๋ยวถ่ายๆ มาอาจสิลืมไปเลย ถ้าแอดมินเจี๊ยบบ่ได้เฮ็ดคลิปย้ำ เอฟซีเฮาก็อาจสิลืมไปเลยเนาะค่ะเนาะ บางทีช่วงท้ายๆ มากระแสตัวเลขแนวทางมันมาแฮง แต่ละหม่องแต่ละเอฟซีก็อาจจะลืมแนวทางของพระอาจารย์เพิ่น เฮาก็เอาไว้พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมักเพื่อชอบนำ บางคนเพิ่นก็ว่า เออ ข้อยนอนเบิ่งเจ้าซื่อดอก แอดมินเจี๊ยบเป็นกำลังแรงใจให้ ก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ นะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆ สำหรับวันที่ 30 เพิ่นให้มาแล้วนะ ตัวเดียว ตัวเดียวที่เคยให้ 5 วันที่ 30 นี่พระอาจารย์ว่า ตัวเดียว 2 พี่น้อง 2 ต้องยก 2 นะ ตัวเดียวคือ 2 สิมักนำบ่ มักบ่มักก็ต้องเก็บแหละพี่น้องรอบนี้ เพราะว่ามันหน่อยเด้ เดี๋ยวสิว่า โอ้ ข้อยเห็นอยู่แอดมินเจี๊ยบเสียดาย คือ 85 ล่ะ เอฟซีแฟนช่องเพิ่นก็ โอ้ ข้อยเห็นอยู่แอดมินเจี๊ยบ แต่ว่าคือเจ้าว่านั่นล่ะ ข้อยก็เคลียร์ๆ ไปซื่อ เนาะค่ะเนาะ บ่อยากเคลียร์ก็แคปไว้เด้อ เพราะเพิ่นเข้าเต็มๆ นะ เข้าตรง แนวทางบ่หลาย นี่ นี่พี่น้อง นะ เข้าเต็มๆ เลยสำหรับ 85 ตัวเดียว 5 รอบนี้วันที่ 30 นี่ พระอาจารย์ให้มาคือ 2 ตัวเดียวคือ 2 <coughs> ถ้าผู้ใดว่า โอ้ ข่อยบ่มัก 2 นำพระอาจารย์ก็บ่เป็นหยัง เอาตัวอื่นมาใส่ อาจสิมัก 2 อยู่ แต่ว่าตัวจับคู่นี่ก็นานๆ ทีจะมาไหม แต่ถ้ามันกลับหัวขึ้นมันก็อาจจะมาดูอยู่ เอฟซีเห็นแนวทางแล้วก็อาจจะ โอ้ เนาะ 2662 พี่น้อง นะ 2662ให้มาซ้ำนั่นดิ แต่ว่า ชุด3ตัวนี่ต้องรอก่อน นะ หรือว่าเพิ่นจะมีแค่นี้ แอดมินเจี๊ยบกับบ่แน่ใจ จังใดจังใดก็จังคอยรอติดตามไปนำกันนะกดติดตามไว้ทางช่อง YouTube บ่ว่าจะทางเพจ Facebook นะ เพราะว่าช่วงโค้งสุดท้ายมานี่อาจจะ หาบ่เห็นแล้วพี่น้องนะอาจจะหาไม่เจอแล้วลงให้จะก่อนหมู่อาจสิเดี๋ยวสิว่าลืม เพราะว่าพระอาจารย์ว่าเอาลงได้เลยวันนี้นะเพราะว่า เมื่อวานเพิ่งแตกออกไปเนาะ757แล้วก็2ตัวเนาะ2ตัว2ตัวล่างออก85เขาเต็มๆเลย เพิ่นส่งมาแต่เช้าพุ่นล่ะพี่น้องส่งมาแต่เช้าแล้วแอดมินเจี๊ยบบ่ทันได้มีเวลาพระอาจารย์ส่งมาแต่ต่องวดเลย บอกว่า ทำคลิปปล่อยเลย นะ เอาเพื่อผู้ใดที่สิไปหยิบไปจับถ้าลอตเตอรี่แผงสลากกินแบ่งเฮาว่าง ก็ เก็บใบพี่น้องคนละใบสองใบ นี่แนวทางบ่หลายพี่น้องแนวทางไม่เยอะเลยนะ แต่ว่าถ้ากลับหัวนี่มันจะ ถือใจอยู่ FC อยู่อันบ่ถือใจแหละพี่น้องมันมักจะแตกนะ หรือผู้ใดสิกลับกับพิจารณาเอาแต่ว่าปู่เพิ่นให้มาจังซี่แอดมินเจี๊ยบก็เขียนแค่นี้เนาะแนวทางของเพิ่นคือเพิ่นให้มาจังได๋ก็เขียนจังซั่น เพิ่นให้มา2ตัวเดียว2แล้วก็2662นี่เห็นบ่2662มีแค่นั้น พี่น้อง นะคะเดี๋ยวจะไม่ชัดเดี๋ยวให้จอทางบ่าวอีสานเพิ่นก่อน นี่พี่น้อง 2662เดี๋ยวจะถ่ายมาเดี๋ยวสิว่าแอดมินเจี๊ยบข่อยเห็นแป๊บแป๊บแป๊บอยู่ ต้องแซ่ไว้ได้พี่น้องเนอะเพราะว่าคลิปมีน้อยมาก ก็บ่รู้ว่าชุด3ตัวบนนี่พระอาจารย์จะส่งมาให้บ่จะปล่อยบ่ หรือว่าถ้ามีความเคลื่อนไหวจังใดจังค่อยติดตามทางหน้าช่องเขาเต็มๆเนาะมหาเฮงเนาะสำหรับ 85นะคะ85ให้ว่าคักแน่หลายพี่น้อง
ครับผม
ปู่ชีปะขาว เห็นไปพี่น้องแคปภาพไปเด้อค่ะเด้อนะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายมาแอดมินเจี๊ยบตามให้ไปคุณจะเห็นคลิปบัดนี้ค่อยสิถามแอดมินเจี๊ยบตามให้ไปปู่ชีปะขาวเนาะเนาะ6226แต่ผู้ใดว่าข่อยกลับหัวไว้ดีกว่ากับพิจารณาเอาถ้า9229นี่คนจะมักหลายอยู่แต่2662 FC เพิ่นอาจจะมักแน่บ่มักแน่แต่ว่ารอบนี้อย่าพลาดพี่น้องมักกะจัดนะคะเนาะบ่มักก็ต้องจัดคือเก่าเพราะว่ามันหน่อย เนาะมหาเฮง
ครับผม
2662เม็ดเดียว
อืม
แม่นมากพี่น้อง สำหรับพระอาจารย์รัฐธรรมนูญนะคะ สำหรับท้ายคลิปกะ ผู้ใดที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่กะให้เฮงๆ ปังๆ ให้เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านนะคะ ให้ได้เฮนำกัน จั่งใดก็อย่าถิ่มซะ เพราะว่าแนวทางมันหน่อย แล้วก็คลิปก็มีน้อย ถ้าลงต่องวดปั๊บ เอฟซีก็จะลืมปั๊บ ช่วงท้ายๆ มา อ้าว บ่เห็นก็ลืมก็เลยจะถิ่มไปเลย บ่อยากพลาดก็กดแชร์ไว้พี่น้อง เปิดคดีก็จะเห็นอีก โอ้ แอดมินเจี๊ยบให้มาแล้วตัวนี้เลขพระอาจารย์รัฐธรรมนูญเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ